7 หุ้นที่ปู่บัฟเฟตถือเยอะสุดในปี 2025 น่าตามไหมสวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของทุกคนนะครับผม ทุกคนครับข่าวคราวที่โด่งดังมากๆเมื่อไม่นานนี้ครับก็คือข่าวคราวของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองครับว่าเขาจะลงจากตำแหน่ง CEO นะครับของ Berkshire Hathaway แล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับ Greg Abel ครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็เป็นที่โด่งดังมากๆครับโดยเฉพาะกับชาวนักลงทุนแนวปัจจัยพื้นฐาน Fundamental หรือว่า VI นะครับดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้ครับผมก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนมาดูกันหน่อยว่า ตอนนี้เนี่ยคุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยถือ 7 หุ้นที่เยอะสุดในพอร์ตเนี่ยเป็นตัวอะไรบ้าง ซึ่งทั้ง 7 ตัวเนี้ยผมว่าก็มีนัยสำคัญหมดเลยนะครับแล้วดูซิว่าตอนนี้คุณปู่เขาถือเงินสดเยอะสุดใช่ไหม ในที่เป็นประวัติการเท่าที่ผ่านมานะครับก็คือเราจะมาดูกันว่าแบบถ้าต่อไปเนี่ยอเมริกาเขา recession เนี่ยที่ปู่ว่าจริงๆอ่ะไอ้หุ้น7ตัวเนี้ยคุณปู่เขาอาจจะถัวเพิ่มหรือเปล่านั่นเองครับก็เลยอยากจะมาเอาไอเดียกันจากพอดแคสต์ตอนนี้และกันนะครับผมดังนั้นครับผมจะพาทุกคนเข้าเรื่องเลยนะ ตัวการ present เนี่ยผมจะใช้เป็นตัว Investing Pro ครับคือถ้าปกติเนี่ยผมก็จะต้องไปตามดูตามพอร์ตของคุณปู่วอร์เรนใช่ไหมไปดูตาม annual ของ Berkshire ว่าถือหุ้นตัวไหนแล้วก็หา 7 ตัวแรกมา แล้วก็สืบค้นพวกปัจจัยพื้นฐานต่างๆ มาทำเป็นการ present ครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอผมเริ่มใช้ Investing Pro เนี่ยก็พบว่ามันมีตัวฟีเจอร์บางอย่างครับที่มันร่นระยะเวลาตรงนี้ทำให้ผมแบบสามารถรวบตึงได้ทั้งหมดแล้วก็ทำได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับก็เลยจะขอ present ผ่านตัวโปรแกรมนี้แล้วกันนะผมจะเข้าไปที่ตัวไอเดียครับ ตัวไอเดียมันเป็นฟีเจอร์หนึ่งของ Investing Pro ที่ทำให้เราเนี่ยดูพอร์ตของนักลงทุนชื่อดังต่างๆของโลกได้ ในที่นี้ก็คือตัวของ Warren Buffett นะครับ คุณวอร์เรนน่ะคุณปู่วอร์เรนน่ะเขาก็มี 38 หุ้นที่ถือครองนะตามตัวนี้นะ แต่ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้อัปเดต real time นะครับ เราดูแค่พอเอาไปเป็นไอเดียนะ อย่างของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงทุนตามที่ตัวพอร์ตอันนี้เอามา 100%นะครับ ก็ดูมาเป็นไอเดียว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็เอาไปเจาะข้อมูลต่อนะ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้กับตัวฟีเจอร์นี้ครับต้องบอกว่าผลตอบแทนที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเหนือกว่า S&P มาโดยตลอดนะครับกับมูลค่าทรัพย์สินที่ถือครองแล้วก็หุ้นทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 38 ตัวนะ ตรงเนี้ยมันบอกละเอียดเลยว่าเนี่ยเห็นปะมันถือหุ้นตัวอะไรบ้างทั้ง 38 ตัว แล้วก็บอกแบบเปอร์เซ็นต์การถือด้วยคือถ้าอยากอัปเดตแบบเร็วๆครับก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้เรื่อยๆเลย จะได้ดูว่าแบบตัวไหนที่ถือบ้าง แล้วมันก็มีส่วนของ รายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างด้วย แต่ทีเนี้ยอยากให้เพื่อนๆมาดูตัวอุตสาหกรรมก่อนครับ อุตสาหกรรมที่ปู่ถือเยอะสุดอะตอนนี้เป็นเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ครับ 28.1% สังเกตว่า 28.1% เนี่ยมันตรงกับตัวหุ้น Apple ครับ แปลว่าทั้งหมดเนี้ยก็คือ Apple แปลว่าปู่เนี่ยถือหุ้น Apple เยอะสุดในตอนนี้นะ แม้ว่าปู่เขาเนี่ยจะขายไปบ้างครับอยู่ที่ 28 รองลงมาก็เป็นสินเชื่อนะก็น่าจะGEICOนี่แหละประมาณ 17.7% รวมถึงหุ้นตัวอื่นนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นธนาคาร แล้วก็เป็นน้ำมันก๊าซรองลงมาก็เครื่องดื่มก็น่าจะ Coca cola นะใช่ไหมจากนั้นก็เป็นเรื่องทั่วๆไปครับ ตลาดทุนผลิตภัณฑ์อาหารประกันภัยว่าไปครับ ตรงนี้จะเห็นว่าที่มันกระจุกกระจุกก็จะเป็นเทคโนโลยีนะ แล้วก็สินเชื่อ ธนาคาร commodity เครื่องดื่ม แล้วก็ตลาดทุนนะครับ ทีนี้มาลองดูกันว่าคุณปู่เนี่ยถือหุ้น 7 ตัวแรกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ Apple 28.1 นะครับ รองลงมาก็เป็น American Express Company ครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับบัตรเครดิต บัตรเงินสดอะไรประมาณนี้นะ คล้ายๆกับ Visa กับ Mastercard ครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าใครศึกษาประวัติชีวิตปู่ก็จะเห็นว่าเขาซื้อในช่วงที่ American Express เนี่ยมีปัญหาครับ แล้วก็ซื้อไปจำนวนมากๆ จนมีนัยสำคัญเลย แล้วก็เป็นตำนานการลงทุนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ รองลงมาอันดับ3เนี่ย 11%เป็น Bank of America ครับ อันนี้ก็เป็นหุ้นธนาคารนะ ส่วนตัวอันดับ4เนี่ยก็คือ KO หรือว่า Coca cola Coke เนี่ยแหละฮะ จะเห็นว่าคุณปู่เนี่ยเขาถือโค้กมาอย่างค่อนข้างยาวนานมากๆครับ ตั้งแต่อมตะนิรันดร์กาลเลยเนี่ยแล้วก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่อยู่ติดพอร์ตปู่นะมาเป็นเวลานานเหมือนกัน รองลงมาอันดับ 5 ก็เป็นเชฟรอนครับ อันนี้ก็เป็น commodity นะ รองลงมาอีกก็เป็น Oxy ครับ เป็น Petroleum Corporation นะครับ อันนี้ก็เป็น commodity เหมือนกัน แล้วก็อันดับ 7 เนี่ยก็จะเป็น Moody ครับ Moody ก็เป็นคล้ายๆกับ S&P Global อ่ะ เป็นบริษัทแบบให้เครดิตเรตติ้งอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยๆเจาะดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ครบ7เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 โอเค 7 อันดับแรกก็จะเป็น Moody นะครับ ส่วนอันดับรองลงมาอันดับ8นะจะเป็น Kraft Heinz Company ครับ ก็คือพวกซอสมะเขือเทศ ซอส ketchup อะไรประมาณเนี้ย มันอยู่ที่ 3.7%แต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินครับ ผมก็เลยจะนำเสนอแค่ 7 อันดับแรกแล้วกันครับ ข้อดีของ Investing Pro ก็คือพอเราสนใจตัวไหนเนี่ยเราเคาะเข้าไปครับ แล้วมันก็จะบอกรายละเอียดหมดเลยว่าเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะบอก bullet point เราครับว่าแบบมีข้อดีข้อเสียในช่วงนี้ยังไงบ้าง ก็เหมาะกับนักลงทุนที่จะดูพอร์ตปู่แล้วก็ดูว่าตอนนี้มันน่าสนใจน่าลงทุนตามไหมครับ อย่างตัว Apple นะตอนนี้เขาบอกว่าบริษัทฝ่ายบริหารเนี่ยได้ทำการซื้อหุ้นคืนอย่างมาก แล้วก็มีการเพิ่มเงินปันผลระยะเวลา 13 ปีติดต่อกัน อันนี้ก็คือข้อดีทั้ง 2 ข้อ แต่ว่าข้อเสียก็มีก็คือนักวิเคราะห์ 21 คนเนี่ยปรับแก้ไขค่าผลกำไรให้มีค่าลดลงสำหรับช่วงระยะเวลาที่จะมาถึงก็คือปรับประมาณการกำไรลดลงนั่นเองครับ แล้วหุ้นเนี่ยก็มีการซื้อขายสูงสุดในช่วงที่ผ่านมาไปว่ามันค่อนข้างจะผันผวนครับสำหรับหุ้น Apple ในช่วงนี้นะมันก็อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ตัวราคาเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการยวบๆลงในช่วงหลังๆ ก็ตามปัญหาที่เราเห็นในข่าวครับ เราสามารถดูตัวข่าวได้ตรงด้านล่างครับ มันก็มีข่าวสารตลอด ทีเนี้ยผมอยากอัปเดตตัวงบคร่าวๆหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตรงนี้เขาก็มีให้ ตัวรายรับเนี่ยในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็มาจาก 3 อันนี้มันไม่ใช่งบรายรอบปีนะ แต่ว่ามัน track ให้ดูว่า 12 เดือนที่ผ่านมาน่ะเป็นงวดๆอ่ะเป็นยังไง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามงบที่แสดงตามผลประกอบการตามMD นะครับของบ้านเรานะ ตัวรายรับเนี่ยเป็น 380,000 390,000 400,000 รายได้เนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ ตัวกำไรก็ 96,000 ยวบลงมา 93,000 แล้วก็เพิ่มเป็น 97,000 ก็ยังคงโตอยู่แปลว่ารายได้ยังคงเติบโตนะ แต่ว่ากำไรเนี่ยก็ยังประมาณแบบไม่ได้โตเท่ากับรายได้ ไม่ได้โตดีเท่านะครับ ทีนี้ผมอยากจะดูตัวหนี้สินกับสินทรัพย์ทั้งหมดหน่อย ในช่วงของรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา 3 รอบนะครับ สินทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ โอ้สินทรัพย์มันก็ลดลงนะ ดูดิ 350,000 มา 360,000 นี่เพิ่มขึ้น แล้วก็ลดลงมาหน่อยเหลือ 330,000 แต่ข้อดีก็คือตัวหนี้สินของ Apple เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ล่าสุดก็อยู่ที่ 98,000 แล้วก็ตัวที่ลดลงเยอะๆเนี่ยก็เป็นหนี้สินเหมือนกันนะแปลว่าตัว balance sheet อะถ้าดูคร่าวๆตรงนี้นะก็น่าจะปลอดภัยอยู่ เพราะว่าหนี้สินรวมมันประมาณแบบตีกลมๆอะก็100,000นะอาจจะแสนล้านดอลลาร์นะครับ หรือว่าหน่วยอาจจะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ ตัวสินทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000 ก็ประมาณ1ใน3นะสำหรับตัวหนี้สิน ส่วนตัวกระแสเงินสดเนี่ยก็เป็นบวก เงินกระแสลงทุนดำเนินงานเป็นบวก ลงทุนเป็นบวก จัดหาเป็นลบนะ แต่ก็สังเกตเห็นนะครับว่าตัวจัดหาเนี่ยมันก็จุงๆเหมือนกันนะฮะ มันก็ทำการลงทุน CAPEX เยอะจากกรณีของ AI นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆของตัว Apple นะ ก็มานำเสนอให้ดูที่เนี่ย PE ตรงนี้ตามข้อมูลอยู่ที่ 30 ก็ถือว่าก็ พอเหมาะพอสมนะ อันนี้แล้วแต่คน ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่คนนะครับว่าคิดยังไงกับตัวหุ้น Apple แต่ก็จะเสนอคร่าวๆประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูอันดับ2นะครับ เป็น American Express อะ ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับบัตรเครดิตคล้ายๆ Visa กับ Mastercard นะครับ ลองดู bullet point หน่อย เขาบอกว่า American Express เนี่ยเพิ่มเงินปันผลระยะเวลา 3 ปีติดต่อกันแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีข้อด้อยก็คือ นักวิเคราะห์ 13 คนมีการลดประมาณการกำไรนะในช่วงเวลาที่จะมาถึง แล้วก็ตัว American Express เนี่ยเป็นผู้ดำเนินธุรกิจสินค้าทั่วไปในอุตสาหกรรมสินเชื่อผู้บริโภค และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือยังคงจ่ายเงินปันผลเช่นเดิมเป็นเวลา 55 ปีติดต่อกันครับ ผมว่าก็น่าจะเข้าแก๊ปกลุ่มของราชาปันผลนะสำหรับตัว American Express เนี่ย ตัวราคาเนี่ยก็ขึ้นมาตลอด 10 ปีนะ แต่ว่าเห็นไหมว่ามันยังไม่ยวบเท่ากับตัว Apple อ่ะแปลว่ามันยังไม่ได้เจอปัญหาแบบเฉพาะพื้นฐานธุรกิจนะ อาจจะยวบลงตามกระแสความนิยมของตัวหุ้นในอเมริกานะครับ PE อยู่ที่ 19 นะครับ อันนี้ถูกกว่านะครับ ทีนี้มาดูตัว งบการเงินหน่อยว่าเป็นไงบ้างดูตัวรายได้สิ รายได้เนี่ยเติบโตดีมาตลอดนะในรอบ 12 เดือนนะครับ 55,000 60,000 62,000 ครับที่ดูตัวกำไรบ้างกำไรก็ 8,300 มาหมื่นมาหมื่น สังเกตว่าไอ้2รอบหลังเนี่ยกำไรมันโต มันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ อันนี้ต้องไปเจาะดูต่อแล้วว่าตัวธุรกิจเนี่ยมันเป็นปัญหาชั่วคราวหรือเปล่า หรือว่ามันจะเปลี่ยนพื้นฐานไปจริงๆ อาจจะมีอะไรที่มาแย่ง market share มาหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นครับ พอดูคร่าวๆเนี่ยเราจะพอเห็นไอเดียให้ไปเจาะต่อนะครับ ทีนี้มาลองดูตัว balance sheet หน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้าง สินทรัพย์ทั้งหมดตอนนี้ 280,000นะหนี้สินหมุนเวียนก็ 160,000ก็ประมาณเกินครึ่งด้วยนะ เกินครึ่งหนี้สินค่อนข้างเยอะ เอ้ย ดูผิดดูผิด เอาใหม่ครับ สินทรัพย์รวม 280,000หนี้สินรวม 250,000เออ ผมก็ว่าหนี้สินมันน้อยแปลกๆ ก็ 280,000กับ 250,000แปลว่าหนี้เยอะกว่าครับ แต่ว่าตามธรรมดาของธุรกิจประเภทเนี้ย เพราะว่าตัว American Express อ่ะ มันมีแบงก์อยู่ในนั้นด้วยครับ ซึ่งปกติของธุรกิจแบงก์เนี่ยหนี้สินจะเยอะอยู่แล้วครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปกติของธุรกิจนั่นเองนะครับ แต่ก็อยากให้เราสังเกตว่าหนี้สินมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ 230,000 240,000 250,000เนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ ทีนี้ดูตัวงบกระแสเงินสดก็ทั่วไปครับ เป็นบวกลบบวกนะ ก็น่าจะเป็นปกติของธุรกิจแนวธนาคารแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนตัวอัปเดตเนี่ยก็ไปเจาะดูเพิ่มเติมได้นั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ American Express อันดับ 3 ก็คือ Bank of America ครับ อันนี้แบงก์เลยนะ ทีนี้มาดู bullet point บ้างนะครับ ก็เป็นธนาคารของสหรัฐอเมริกานะครับ ตัว Bank of America เนี่ยเพิ่มเงินปันผลระยะเวลา 11 ปีติดต่อกัน อันนี้แง่บวกแง่ลบก็คือนักวิเคราะห์ 11 คน ปรับแก้ไขประมาณการกำไรลดลงนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือ PE ต่ำเมื่อเทียบกับการเติบโตนะครับ ก็มีความเป็น value อยู่นะครับ อีกอันนึงก็คือที่สำคัญก็คือตรงเนี้ยประสบปัญหาจากอัตรากำไรขั้นต้นที่ย่ำแย่ แปลว่า กำไรขั้นต้นเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าปกติที่เคยเป็นมาในอดีตนะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันรวบรวมจากค่าสถิติค่าตัวเลขที่มัน track มาโดยตลอดนะครับ ตัวราคาก็ยังคงเป็นแนวขาขึ้นอยู่นะครับ PE อยู่ที่ 11 อันนี้ถูกเลยนะ ถูกกว่าเมื่อกี้อีก ทีนี้ดูตัว revenue นะ 95,000 96,000 97,000 ก็เติบโตดีอยู่ แต่ว่าตัวกำไรก็อยู่ที่ 26,000 27,000 27,000 สังเกตนะครับว่าตัวกำไรเนี่ยมันก็ยังคงโตอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้โตแบบน่าตื่นเต้นอะไรมากนะครับ อยู่ในแนวเติบโตนะครับ ทีนี้ดูตัว balance sheet หน่อยว่าเป็นยังไง สินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านนะ อันนี้ผมแบบเคาะตัวเลขคร่าวๆนะ หนี้สินรวมก็ 3 ล้านเหมือนกัน ก็ตามปกติเห็นไหมครับว่าตัวธุรกิจแบงก์เนี่ยหนี้สินมันเยอะอยู่แล้วครับ เพราะว่า product ของเขาเนี่ยเป็นตัวเงินสดนะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นธุรกิจของธรรมชาติประเภทนี้ ตัว cash flow เนี่ยก็ยังคงสอดคล้องกันไปตามปกติธุรกิจ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Bank of America นะครับ อันดับ 4 ครับ พี่โค้กครับ KO ดูซิเป็นไงบ้าง อยากไปดู bullet point อะ bullet point ก็คือโค้กก็เป็นหนึ่งในราชาปันผลครับ เงินปันผลเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา 54 ปีแล้วนะครับ แต่แล้วก็อย่าไปไว้วางใจนะ เพราะว่าล่าสุดก็มีหุ้นตัวหนึ่งที่ปรับลดเงินปันผลนะเป็นหุ้นยาสักตัวแต่ว่า น่าจะ Johnson & Johnson มั้ง ถ้าจำผิดผมขออภัยนะครับ แล้วก็มีอัตรากำไรขั้นต้นที่น่าพึงพอใจนะ แต่ว่านักวิเคราะห์ 11 คนเนี่ยก็ปรับประมาณการกำไรลงนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นผู้ดำเนินธุรกิจสินค้าทั่วไปอุตสาหกรรมเครื่องดื่มนะครับ ประมาณนี้ ราคาก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะ ดู PE อยู่ที่ 28 นะ แพงกว่า 2 อันแรกนะ สังเกตนะ แพงกว่าของ American Express แล้วก็ Bank of America นะครับ ตรงนี้มาดู PE ย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ดู PE เปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมได้ อันนี้ไปเจาะเพิ่มเติมได้นะ แต่ผมกลัวคลิปมันยาวเกิน ทีนี้ดูงบคร่าวๆหน่อยว่าเป็นไงบ้าง รายรับ 45,000 47,000 46,000 รอบล่าสุดนี่ลดลงนะทุกคน จาก 47,000 เหลือ 46,000 เนี่ย ข้อสังเกตนะครับ ส่วนตัวกำไรนี่แทบจะเท่าเดิมนะครับหมื่นเดียวตลอดเลย 1,700 1,700 หมดเลย แปลว่ามันมีสัญญาณอิ่มตัวเหมือนกันนะ ก็ต้องดูต่อว่าต่อไปจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ต้องไปเจาะต่อ ทีนี้อยู่balance sheet น่ะสินทรัพย์ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ100,000นะหนี้สินอยู่ที่ 70,000หนี้สินก็ไม่ได้น้อยนะครับ แต่มันก็ประมาณนี้มาโดยตลอดครับ แต่ก็อยากให้ดูว่าแบบตัว balance sheet เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงประมาณหนึ่งนั่นเองครับ ส่วนตัวงบกระแสเงินสดก็เป็นบวกบวกลบก็โอเคนะโอเคนะ แต่สังเกตว่าลบหลังๆเนี่ย อันหลังเนี่ย free cash flow มันจะน้อยครับ เพราะว่าโค้กเนี่ยเขาก็มีการซื้อบริษัทอื่นเพิ่มขึ้นมาเยอะ อย่างล่าสุดก็น่าจะซื้อบริษัทเกี่ยวกับวอดก้ามั้งแต่ผมจำชื่อไม่ได้ ก็น่าจะเป็นแบบจุดบวมของเงินลงทุนตัวนี้เหมือนกันนะครับ โอเคมาดูอันดับต่อไปนะ 1 2 3 4 5 อันนี้เชฟรอนครับ อันนี้น่าเป็น commodity ครับ เป็นน้ำมันก๊าซแล้วก็เชื้อเพลิงพลังงานนะครับ ฝ่ายบริหารทำการซื้อหุ้นคืนอย่างมากสำหรับหุ้นเชฟรอนนะ แล้วก็เพิ่มเงินปันผล 37 ปีติดต่อกัน สังเกตสไตล์ของหุ้นของคุณปู่วอร์เรนนะครับ ก็จะมีเงินปันผลที่เพิ่มติดต่อกันมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่านักวิเคราะห์ 11 คนก็ปรับประมาณการกำไรลงนะ แล้วก็เป็นผู้ดำเนินธุรกิจทั่วไปน้ำมันก๊าซเชื้อเพลิงพลังงานนะครับ ราคาก็ประมาณนี้ แต่ว่าก็มีการอิ่มตัวนะ หลังจากช่วงปี 22 เป็นต้นมา PE อยู่ที่ 15 นะครับ มาดูงบซะหน่อย รายรับเนี่ย 194 195 195 ก็โตหน่อยๆ แต่กำไรมีความผันผวนนะครับ 21,000 17,000 15,000เกิดความผันผวนในแง่ของ commodity นะครับ สังเกตว่ารายรับเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ว่ากำไรเนี่ยลดลงเยอะเลยครับ แปลว่าเรื่องต้นทุนเนี่ยน่าจะมีผลกระทบนะครับ ทีนี้ดู balance sheet balance sheet เนี่ยในนี้มันไม่ได้อัปเดตอันรอบล่าสุดดิ รอบล่าสุดเท่าที่มีก็มี 250,000หนี้สินก็100,000หนี้สินถือว่าน้อยนะครับ เอาจริงๆ ถือว่าน้อย น่าแปลกใจเหมือนกัน ตรงนี้น่าแปลกใจเหมือนกัน ต้องเจาะต่อ พอดีผมไม่ได้เชี่ยวชาญตัวหุ้น commodity นะครับ ก็เลยจะ present ให้แบบคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ให้เพื่อนๆเอาไปเจาะต่อนะ ส่วนกระแสเงินสดเนี่ยบวกลบๆ แล้วก็มีfree cash flow เหลือด้วย อย่างนี้ถือว่าสวยนะจริงๆดำเนินงานบวกแปลว่าทำมาหากินได้ ลงทุนลบแปลว่ามีการลงทุนเพิ่ม กระแสจัดหาเงินทุนลดก็ว่าอาจจะมีการจ่ายปันผล หรือว่ามีการใช้หนี้สินอย่างเงี้ย งบ cash flow เนี่ยค่อนข้างสวยสำหรับเชฟรอนนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะ เพื่อนๆเจาะต่อกันนะ เชฟรอนถ้าสนใจนะครับ ต่อไป Oxy ครับ Occidental Petroleum ครับ ก็เป็นน้ำมันก๊าซเชื้อเพลิงพลังงานเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ bullet point เขาให้ข้อดีหมดเลยเห็นไหมเพิ่มเงินปันผลระยะเวลา 3 ปีติดต่อกัน นักวิเคราะห์ 10 คนปรับประมาณการกำไรเพิ่มขึ้น ก็น่าจะเป็นวัฏจักรของ commodity นะ สังเกตว่านี่จะเป็นหุ้นตัวแรกใน 7 อันดับของปู่วอร์เรนนะที่นักวิเคราะห์เขาปรับประมาณการกำไรเพิ่ม แล้วก็ยังคงจ่ายเงินปันผลเช่นเดิม 52 ปีติดต่อกันนะครับ ก็เป็นราชาปันผลเหมือนกันนะผมว่า แล้วก็นักวิเคราะห์คาดว่ากำไรบริษัทเนี่ยจะดีขึ้นในปีนี้ สังเกตว่านักวิเคราะห์มองในแง่ Oxy เนี่ยดีนะครับในช่วงระยะเวลาอันใกล้ แต่สำหรับราคาก็ค่อนข้างผันผวนครับในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา เขาอาจจะมองว่าจบรอบวัฏจักรตรงนี้แล้วก็ได้นะ อาจจะเป็นขาขึ้น อันนี้เป็นภาพที่นักวิเคราะห์มองนะ อันนี้ผมแปลจาก bullet point นะครับ PE อยู่ที่ 17 นะ ดูตัวรายได้หน่อยแล้วกัน 36,000 28,000 26,000แน่เลย นักวิเคราะห์เขาคิดว่าวัฏจักรขาลงน่าจะจบแน่เลย ถ้าเป็นทรง commodity แบบเนี้ย ตัวกำไรก็โอ้โห อย่างเน่าฮะ13,000 4,000 3,000 อย่างเงี้ย พอดูงบแบบเนี้ยกับตัว bullet point ที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะดีขึ้นน่ะ มันก็เลยแปลไปได้ว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาน่าจะคาดว่า ไอ้ความเน่าเฟะขาลงตรงเนี้ยอาจจะจบแล้วอาจจะเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วก็ได้ ทีนี้ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆเอาไปเจาะต่อว่าเพื่อนๆเห็นด้วยกับที่นักวิเคราะห์เขาคาดไหมแล้วก็ต้องไปดูพื้นฐานธุรกิจด้วยนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าอุตสาหกรรม commodity เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เข้าใจก็แนะนำว่าอย่าเสี่ยงนะครับ ไม่งั้นจะเอาเงินคืนให้ตลาด แต่ว่าตรงเนี้ยเราพอดูเป็นไอเดียว่าแบบนักวิเคราะห์คิดอย่างนี้ แล้วก็งบการเงินมาสะท้อนแบบนี้เป็นไอเดียให้เราไปศึกษาต่อได้นั่นเองครับ ที่ดูbalance sheet คร่าวๆนะ asset 85,000หนี้สิน50,000หนี้สินเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตไว้ ส่วนตัว cash flow ก็บวก ลบบวกนะครับ ประมาณนี้ Oxy ต่อไปก็อันสุดท้ายครับเป็น Moody ฮะ เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับตลาดทุนหลักๆ ก็จะเป็นการให้credit rating หรือว่าเครื่องมือที่ให้ข้อมูลทางการเงินนะครับทรงเดียวกับ S&P Global นะครับ ดู bullet point หน่อย มีคะแนนสกอร์อยู่ที่ระดับ 9 นี่ก็เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือนะ แล้วก็มีการเพิ่มเงินปันผล 15 ปีติดต่อกัน แต่ว่านักวิเคราะห์ 18 คนเนี่ยปรับลดกำไรลงนะครับ แล้วก็การเทรดที่ตัวคูณมูลค่าสูงของกำไรหมายถึงว่ามันอาจจะ over value ครับ ผมอยากดู PE มันเท่าไหร่ โอ้โห PE 40 ไม่น่านะมันให้ under value มันให้ over value PE 40 นะครับ ซึ่งมันจะมี Moody กับ S&P Global ครับ ที่คล้ายๆจะผูกขาดกับอุตสาหกรรมนี้เลยอะดังนั้นเนี่ยนักลงทุนเขาก็เลยให้ค่า PE เนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันดูว่ามีคู่แข่งมาแข่งกับมันยากครับ นักลงทุนเขาก็เลยให้พรีเมียมตรงนี้นั่นเองครับ ทีนี้มาดู revenue ไหนเป็นไงบ้าง 5,900 7,000 7,200 ก็โตนะครับ โตอยู่นะ จริง ๆ มันโตเพิ่มขึ้นด้วยนะ โตมา 100 อีกงั้นก็โตมา 200กำไรก็1,600 2,000 2,100ก็โอเคนะกำไรโตดีนะครับ เผลอๆโตเยอะกว่ารายได้นะมั้งเนี่ย ดูbalance sheet หน่อย สินทรัพย์15,000หนี้สิน11,000นี่อันนี้หนี้สินเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็อาจจะเป็นช่วงการขยายงานเขาก็ได้ cash flow ก็บวกลบๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทั่วไป เพราะว่าตัว Moody เนี่ยเขาก็แบบเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วครับ ก็มีความน่าเชื่อถือประมาณนึง อันนี้ก็คือภาพรวมของ 7 อันดับของปู่บัฟเฟตนะครับ แล้วก็ผลตอบแทน 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ที่ 33%นะครับ แต่ปกติที่ผมทำอ่ะคือผมก็จะดูประมาณนี้แหละสลับนักลงทุนคนหนึ่งว่าช่วงนี้เขาถืออะไรบ้าง แต่ว่าผมจะมา recheck กับ AI อีกทีครับ พอดีเขามีฟีเจอร์ตรงนี้เป็น Warren AI เนี่ยผมเคยถามไว้ว่า 7 อันเนี้ย7หุ้นของบัฟเฟตที่ถือเยอะสุดตัวนี้มีอะไรบ้างแล้วน่าลงทุนไหม เพราะว่าไอ้ตัวไอเดียเมื่อกี้มันอาจจะยังไม่อัปเดต real time ครับ ผมจะมา cross check กับตรงนี้อีกทีว่าข้อมูลเนี่ยมันตรงกันไหม แล้วถ้าอันไหนที่มันเหลื่อมๆเนี่ยผมก็จะดูเผื่อๆว่าแบบบางทีอาจจะเป็นตัวเลือกที่ปู่แบบอาจจะซื้อเข้ามาแล้ว แต่ว่าข้อมูลยังไม่ได้บันทึกเป็น public อะไรประมาณเนี้ยพอดู2ซอสมาประกอบกันอาจจะทำให้เรามีข้อมูลที่ค่อนข้างตรงกันมากขึ้นครับ อย่างตรงนี้เนี่ย AI เขาไป search มาเขาบอกว่าถือครองมากสุด7อันดับแรกอ่ะมีอันนี้มี 1 ก็คือ Apple โอเคตรงนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันบอกผิดนะครับ มันบอกอยู่ที่ 40%แปลว่าข้อมูลของ AI เนี่ยอาจจะไม่ได้อัปเดตเท่าในของส่วนของตัวฟีเจอร์ไอเดียที่ผมคลิกเมื่อกี้นะ รองลงมาก็ Bank of America American Express Coca Cola Chevron Occidental แต่ว่าตรงนี้เนี่ย เขาไม่ได้เป็น Woody ดิอันดับ7อ่ะอันดับ 7 ตรงนี้เป็น Kraft Heinz จะเห็นว่าพอ cross check 2อย่างเราจะพอได้ไอเดียมากขึ้น บางทีแบบเราอาจจะแวะมาดู Kraft Heinz ก็ได้นะว่าช่วงนี้แบบราคามันถูกแล้วก็น่าสนใจลงทุนหรือเปล่า คือมันเป็นอันดับ 7 อันดับ 8 อย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นมีนัยสำคัญพอสมควรเหมือนกันประมาณสัก 3%ของพอร์ตของวอร์เรนนะครับ ความน่าสนใจอันนี้ก็เป็นส่วนของตัว Berkshire แล้วว่ามันวิเคราะห์ยังไงตรงเนี้ยตรงนี้ AI มันหาเพิ่มให้ด้วยแล้วว่า จากข้อมูลที่มันหามา 7 อันดับเนี่ย AI เขาบอกว่ามันเห็นบางบริษัทที่อยู่ในพอร์ตของบัฟเฟตหรือว่ามีลักษณะที่มันคล้ายคลึงกับสไตล์ที่บัฟเฟตเขาลงทุนน่ะเขาก็จะแนะนำเราว่าลองดูJohnson and Johnson ไหมว่าตอนนี้มูลค่าเนี่ยอาจจะได้ value แล้วนะ แล้วก็อาจจะมี Exxon Mobil เพราะว่าคุณปู่วอร์เรนนะเขาก็ลงหุ้นเกี่ยวกับ Oxy กับ Chevron ใช่ไหมอันนี้มันก็หามาให้ แล้วก็เรื่องของ United Health อันนี้ก็เป็นแง่ของ value ครับว่าราคามันมูลค่าถูก แล้วก็ FB ก็เป็นอุตสาหกรรม healthcare เหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดีย อันนี้ก็คือการบ้านทั้งหมดคร่าวๆนะ เวลาผมจะตามดูว่านักลงทุนคนไหนเขาถืออะไรบ้างช่วงเนี้ย พอมา wrap up อย่างเนี้ยก็ยังเห็นว่าคลิปเนี้ยมันยังไม่ถึง 20 นาทีแหละ ผมก็จะพอรู้ทั้งหมดแล้วว่าวอร์เรนเนี่ยเขาถือประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วในตอนต่อๆไปเนี่ยผมก็อาจจะดูของ Bill Gates ดูของเรย์ ดาลิโอเอามาอัปเดตเป็นช่วงๆครับว่านักลงทุนระดับโลกเนี่ยเขาถือตัวอะไรบ้าง ก็ถือเป็นข้อดีนะครับของตัว Investing Pro นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับตัว Investing Pro เนี่ยพอดีเขาเป็น partner ที่มีน้ำใจงดงามมากครับเขาให้ส่วนลดกับเฉพาะของคนที่ติดตามช่องเรานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะ แล้วก็กรอกโค้ดของ Aretheremillions ครับ ซึ่งจริงๆอ่ะพอคลิกลิงก์ไปอ่ะเขาจะกรอกคูปองให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ ได้รับส่วนลดถึง 15%เลยและกันนะครับ เป็นสมนาคุณพิเศษสำหรับผู้ติดตามช่องเรานั่นเองนะครับ โอเค กลับหน้าจอหลัก สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามานะครับ แล้วก็รับชมกันครับ คิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆนะ เพราะว่านี่ก็รวบตึงให้เลยนะครับผมทีเดียวจบนะครับ ไม่ต้องไปหาจากที่ไหนวุ่นวายเยอะแยะนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับอัลกอริทึมจะได้generate คลิปดีๆแบบนี้ให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเลยพี่ Right Now ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม